Welcome to Thailand Friendly Design
เดือนหน้าแล้วนะครับ สุดยอดงานมหกรรมใหญ่ส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะเปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการ นั่นก็คืองาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสาม มหกรรมอารยสถาปัตย์ นวัตกรรมสุขภาพ โรงแรมและการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ครั้งที่ เจ็ด จะแสดงและจำหน่ายสินค้า ผลิตภัณฑ์ เทคโนโลยี นวัตกรรม และบริการเพื่อสุขภาพ สร้างเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุข ร่วมกันขับเคลื่อนประเทศไทย สู่เป้าหมายเมืองศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ เมืองไมซ์เพื่อทุกคน เมืองท่องเที่ยวที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง และเมืองอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลครับ
งาน Thailand Friendly Design Expo นี่ถ้าเกิดจำไม่ผิดนี่ไปทุกปีนะคะถือว่าเป็นส่วนสำคัญมากเลยสำหรับการท่องเที่ยวของประเทศไทย แล้วก็สำหรับตัวเราเองด้วยที่ว่าสำคัญกับการท่องเที่ยวของเราเนี่ยก็เพราะว่าการที่เราจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีคุณภาพมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยมันต้องเป็น Tourism for All ซึ่งในการจัดในครั้งนี้เนี่ยก็ทราบว่าก็จะเน้นเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง Tourism for All แล้วก็ MICE for All ด้วยณวันนี้เนี่ยก็ศูนย์ประชุมในหลาย ๆ ที่เนี่ยก็จะเห็นความสำคัญเรื่องนี้แล้วก็ปรับปรุงตัวอาคารตัวสถานที่ให้สามารถที่จะ connect ให้คนสามารถเดินทางแบบวีลแชร์หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ได้มากขึ้นมากขึ้น จะเป็นห้องนงห้องน้ำอะไรต่างๆ ก็มากขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญที่เห็นการพัฒนาโดยตลอดนี่ก็คือว่าจะมีคนที่มา connect ที่เป็นหลากหลายประเทศ แล้วหลากหลายประเภทของธุรกิจ แล้วก็สำหรับคนหลากหลายวัย แม้กระทั่งในแง่ของการกีฬาด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นปีนี้ก็ตั้งใจไปร่วมด้วยนะคะ แล้วก็ไปทั้งที่จะไปสนับสนุนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องลงมือทำกันมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือไปเป็นกำลังใจอะค่ะ ให้ทุกหน่วยงานเนี่ยที่ทำเรื่องนี้อยู่แล้ว หรือเห็นความสำคัญเรื่องนี้อยู่แล้วว่าขอให้ทำต่อไป ให้มันกลายเป็นพลังที่ยกระดับให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่น่าอยู่ของคนทั้งมวลค่ะ
วอไว้เก้าสุขสบาย เที่ยวได้ทั่วไทยสะดวกปลอดภัยยั่ง
ก็ขออนุญาตเชิญชวนพวกเราทุกคนนะคะ ไปร่วมงาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสาม นะคะ ซึ่งก็จะจัดในวันที่ เจ็ดถึงสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ไบเทคบางนา นั้นงานนี้ก็จะเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก มีสินค้ามาให้เราได้ศึกษาได้ให้ข้อมูลแก่เราเป็นจำนวนมากที่จะทำให้เราตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจที่เราอยากจะลงทุนนะคะ ในเรื่องของ Friendly Design ก็จะตอบโจทย์ที่จะให้ข้อมูลแก่เรา มีผู้รู้ มีนักวิชาการ มีผู้ที่ทำวิจัยทั้งหลายเนี่ยอยู่ที่งานนี้เป็นจำนวนมากที่พร้อมจะตอบคำถามให้กับพวกเราในทุกเรื่องราว ก็ขออนุญาตเชิญชวนและกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แห่งความสบ มือภาพ
ขอเรียนเชิญทุกท่านมาเที่ยวชมและช้อปปิ้งส่งท้ายปีเก่ากันนะครับ ในงานนี้ Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสาม มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพ โรงแรมและการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ครั้งที่ เจ็ด พบกันวันที่ เจ็ดถึงสิบ ธันวาคมนี้ที่หอหนึ่งศูนย์หนึ่ง ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา กรุงเทพมหานครครับ
ดีไซน์ เอ็กซ์โปทั้งหญิงและชาย เชิญแวะมาผ่อนคลาย สะดวกสบายเที่ยวชมช้อปปิ้ง